ครับ มา เก็บงานกันต่อนะครับ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ มา ล้อหล่อแล้ว เอาครับ นี่ครับ เสร็จมาอีก3ชิ้นแล้วนี่ครับ รอบนี่นะครับที่เรา ทำไว้นะครับนี่ ตอนนี้ชิ้นงานเราไป powder coat มาเรียบร้อยแล้วที่เราไม่อยากไปหุ้มหนังหรืออะไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีความหนาขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาใส่อ่ะขอบมันจะเข้าไม่ค่อยสนิทนะครับ เราก็ใช้เทคนิคใส่ powder coat เลยนะครับ มา ดูนะครับใส่กลับนี่แล้วเราจะไปเดินงานอื่นต่อแล้วอันนี้เราเตรียมไปพ่นแล้วนะครับตัวกาบ ใกล้เคียงแล้วนี่ตอนนี้เจอปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องไปเก็บพวกสายไฟ พวก อุปกรณ์อะไรที่เขาใส่มาเราไม่ชอบให้สายไฟมันรกนะครับ ลุยต่อเดี๋ยวกำลังเดินทาง สถานีต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านช่วงล่างนะครับ เราไปทำการโหลดนะครับ ให้ได้ fitment เนี่ย ห่างจากนี้ประมาณเนี่ย2 นิ้วสอด นี่นะครับ หน้าและหลัง โหลดลดลงมานะครับให้ได้ระยะ ก็อย่างที่บอกไปนะตอนนี้มันยังเป็นยางเก่าอยู่นะครับซึ่งอายุมันก็เยอะแล้วแต่ว่า ใส่ลองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จสุดท้ายแล้วเราเข้าไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอ่ะไปเดินทางกัน